แล้วลูกตื่นพอดีละก็เลยใส่ไปแปดโมงศูนย์
สวัสดีครับ เพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมเอ็มแกรนด์หรือว่า ชื่อเดิมโรงแรมไหมไทยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นโรงแรมที่รีโนเวทใหม่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้องพร้อมกันนะครับ ผมเองก็ ยังไม่เคยเข้าพักนะครับ อ่านจากรีวิวว่าดี เดี๋ยวขึ้นไปรับชมกันครับ ไปพร้อมๆกันนี่แหละฮะ สวัสดีนะครับนำทุกท่านเข้ามาที่ห้อง ของโรงแรมเอ็มแกรนด์จังหวัดร้อยเอ็ด โรงแรมแห่งนี้นั้น เมื่อก่อนชื่อโรงแรมไหมไทยครับ แล้วก็เป็นโรงแรมที่ คู่กับโรงแรมเพชรรัตน์มานะครับ แต่ตอนนี้ครับเขารีโนเวทใหม่ ผมมีโอกาสได้เข้าพักครับ รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ด้านล่างทีวีนั้นเป็นเคาน์เตอร์นะฮะเคาน์เตอร์สำหรับวางของครับ มีโคมไฟแล้วก็มีทีวีอยู่ตรงนั้นนะฮะ เราจะเห็นว่ามีน้ำฟรีสองขวดตั้งอยู่ แล้วก็มีตู้เย็นครับ ตู้เย็นไม่มีมินิบาร์นะครับ ห้องนี้แปดร้อยห้าสิบครับ มีที่แขวนเสื้อผ้าแต่ไม่มีตู้เสื้อผ้า มีทีวีครับ แล้วก็เป็นห้องที่ไม่มีระเบียงครับ บนเตียงนอนนี่จะมีโคมไฟเงี้ย แล้วก็มี ที่วางรีโมท วาง วางรีโมท วางหนังสือ หรือว่าวางโทรศัพท์นะครับ ดูเพดานกันบ้างนะครับ มุมกว้างจะเห็นเพดานด้านบน เพดานก็สูงจากพื้นห้องอยู่พอสมควรครับ นี่นะครับ ถ่ายจากหน้าต่างไปครับ ตรงนั้นก็เป็นโซฟาสำหรับ นอนก็ได้ นั่งก็ได้ วางของก็ดีครับ มุมต่อไปไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำครับ ฉาบด้วยกระเบื้องสีขาวครับ ทำให้ดูอ่อนโยน ดูระดับความแรงของน้ำกันนะฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับความแรงของน้ำนี่คือกระจก หน้าห้องน้ำครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น และมีฝักบัว ปรับได้เดี๋ยวก็ไหลลงมาใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผ้าเช็ดตัวห้องน้ำแยกเปียกแห้ง ด้วยกระจกอย่างนี้ครับ โรงแรมเอ็มแกรนด์นะครับ มีอาหารเช้าด้วยครับ อาหารเช้าก็พื้นฐานทั่วไปข้าวผัดผัดผัก ไข่ดาวไส้กรอกข้าวต้ม ก็จะประมาณนี้นะครับ